สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตะลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดโสธรนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับมาทำบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินซะหน่อยวันนี้เป็นวันพระใหญ่วันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ เตรียมเตรียมอาหาร อาหารข้าวข้าวหวานมาแล้ว ทำบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินเพื่อ ทำบุญให้พ่อซะหน่อย นี่ เอาของที่พ่อชอบ ของที่คิดว่าพ่อ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดโสธรนิมิตรแล้ว กำลังจะไปทำบุญ กำลังจะเดินไปเข้าไปทำบุญ
ญาติทั้งหลาย
บรรยากาศการทำบุญที่วัดโสธร
ที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงได้รับส่วนบุญนี้ ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
บรรยากาศ การทำบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดิน ที่วัดโสธรนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการภายในวันนี้ครับวันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วย แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ คนก็เยอะพอสมควร ตอนนี้ผมถวายของกินให้หลวงพ่อน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา อาหารข้าวหวานไปถวายหลวงพ่อน้อยแล้ว กำลังรอ รอรับศีลรับพรรอกรวดน้ำอยู่ ถวายเรียบร้อยแล้ว กำลังนั่งรอ ตอนนี้ก็ทำบุญเสร็จแล้ว วันนี้มีรถป้ายแดง มีมีญาติโยมมารถป้ายแดงมาให้หลวงพ่อน้อยเจิมด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ ไปดูหลวงพ่อน้อย เกจิอาจารย์ของวัดโสธรนิมิตรท่านกำลังเจิมรถให้กับญาติโยม เจิมรถป้ายแดง เดี๋ยวเราไปดูทะเบียนรถกันดีกว่าทะเบียนรถใหม่ป้ายแดงรถ Honda Jazz ทะเบียนอะไร ทะเบียน สองสองเจ็ดตอนนี้ทางวัดโสธรนิมิตรจังหวัดสมุทรปราการเขากำลังสร้างพญานาคองค์ใหญ่ องค์ใหญ่ที่สุด สูงมากๆเลย แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ ให้ดูบรรยากาศ ด้านหลัง เดี๋ยวผมจะพาไปดู องค์พญานาคที่ศาลากลางน้ำ ภายในวัดโสธรนิมิตรเขาทำได้สวยงามมากๆ นี่คือองค์พญานาค ที่อยู่บนเอ้ยที่อยู่ บนศาลากลางน้ำภายในวัดโสธรนิมิตร นี่องค์ใหญ่เลย องค์ใหญ่และสูงที่สุด สูงมากๆสูงเท่าตึก สิบชั้นเลยเห็นเขาบอกว่าสูงสูงมากๆนี่ซูมไม่ดูเลยแต่แต่ยังสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่
พญานาคอยู่กลาง ศาลา
นี่คือภายใน
สวยงามมากๆ
องค์พญานาคภายในศาลากลางน้ำ ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เป็นถ้ำเป็นถ้ำอยู่บนศาลากลางน้ำ อันนี้เป็นพานบายสีสำหรับ บูชาพญานาค นี่ทำได้สวยงามมากเลย พานบายสีใหญ่ มีพ่อปู่ฤาษีด้วย
บรรยากาศภายในวัดโสธรนิมิตรมีองค์หลวงปู่สวงด้วย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำตก น้ำตกอยู่บนถ้ำ
ไปดูน้ำตก
ถ้ำพญานาคอีกที่หนึ่ง นี่คือน้ำตกที่อยู่บนถ้ำถ้ำพญานาค สวยงามมากๆตอนนี้ผมพาไปดู ภายในถ้ำพญานาคแล้ว
บรรยากาศบรรยากาศภายใน
ที่มีน้ำตกเมื่อกี้นี้
ภายในถ้ำพญานาค
ภายในถ้ำพญานาค สวยงามมากๆ อันนี้เป็นบรรยากาศการทำบุญ ที่วัดโสธรนิมิตร เขากำลังสร้างองค์พญานาคองค์ใหญ่ วันนี้คนเยอะพอสมควร ตอนนี้ผมก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะกลับบ้านแล้วตอนนี้
ตอนนี้มาทำบุญที่วัดโสธรนิมิตร
สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆครับผมที่ดูจนจบ
มาทำบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดิน
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ